ถ้าเกิดว่าคนไข้อยู่ที่บ้านนะคะวิธีการป้องกันการหกล้มของคนไข้มีวิธีแนะนำไหมคะ
จริงๆวิธีการป้องกันการหกล้มนะครับเราอาจจะใช้วิธีการบริหารกล้ามเนื้อนะครับ ขานะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อลำตัวนะครับเมื่อกล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรงแล้วนะครับก็จะทำให้การยืนเดินอะไรก็จะทำได้ดีขึ้นป้องกันการหกล้มนะครับวิธีที่2ก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมครับพี่นาก็คือให้มีความสะดวกต่อการเดินและก็การเคลื่อนไหวของผู้ป่วยพาร์กินสันมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านครับ
อืมใช่ ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะการจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้เหมาะสมนะคะอย่างเช่นตื่นเช้ามารู้สึกเดินติดก้าวขาไม่ออกก็อาจจะมี
ครับ
walker หรือว่ามีราวสามารถให้คนไข้เกาะเดินไปที่ห้องน้ำได้ค่ะเพื่อป้องกันการ
ใช่
หกล้มนะคะเพราะว่าการหกล้มครั้งหนึ่งเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อร่างกายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะน้องนุ๊กคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องนุ๊กมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลและความรู้กับพวกเรานะคะ
อืม ใช่ครับ ครับยินดีครับ
ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องทางของเราด้วยนะคะวันนี้นาและน้องนุ๊กขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย